สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน ขณะนี้นะคะ ตุ๊กอยู่ถนนรังสิตนครนายกนะคะ อยู่ด้านหน้าตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ ขณะนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกนะคะ ซึ่งจะอยู่ในช่วงของกิโลเมตรที่ สามสิบห้า ค่ะ หากท่านเดินทางมาจากรังสิตนะคะ โปรดสังเกตด้านซ้ายมือนะคะ เมื่อถึงตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ เริ่มเบี่ยงซ้ายนะคะ แสดงว่าท่านใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปอัปเดตที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ กันค่ะ เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดนครนายกนะคะ ท่านเห็นป้ายข้างหน้าไหมคะ นั่นนะคะ ข้างหน้านั้นนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ นี้เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดนครนายกค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปอัปเดตบรรยากาศกันค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ หากท่านใดต้องการที่ดินแบ่งขายบ้านสวนคลอง สิบสี่ นะคะ เราก็มีที่ดินหลายแปลงพร้อมขายให้ท่านค่ะ สนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดินนะคะ ติดต่อหาตุ๊กได้เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อข้ามคลอง สิบสี่ นะคะ ช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ข้ามคลองตรงนี้มานะคะ ถึงจุดนี้เราถึงจังหวัดนครนายกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะคะ อ่า เราจะไปอัปเดตที่ดินบ้านสวนกันค่ะ ว่าวันนี้สภาพบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อถึงจุดนี้นะคะ เบี่ยงซ้ายนะคะ เริ่มเห็นเป็ดเหลืองตรงนั้นแล้วนะคะเราจะเลี้ยวซอยข้างๆ ร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะคะ อ่า พอถึงอุทยานไม้ใหญ่ ถัดไปก็จะเป็นร้าน Bitter Sweet ค่ะ สังเกตด้านซ้ายมือนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ ซอยข้างๆ Bitter Sweet นี่เลยค่ะ เลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะเข้าไปดูที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกกันค่ะ จากจุดนี้ไปนะคะ สองกิโลเมตรก็จะถึงที่ดินเราค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ คือร้าน Bitter Sweet นะคะ เป็นร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อดังย่านถนนรังสิตนครนายกกมสามสิบห้าค่ะ ขณะนี้นะคะเรากำลังมุ่งสู่ที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกกันนะคะ จากจุดนี้ไป สองกิโลเมตรค่ะ ที่ดินบ้านสวนของเรานะคะ มีการออกแบบภูมิทัศน์โครงการนะคะ ไว้อย่างร่มรื่นเลยค่ะ จุดหมายปลายทางของเรานะคะก็คือวงเวียนนะคะ ยี่สิบสอง ไร่ เจ็ดสิบแปด ตารางวาด้านในโครงการค่ะ ที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ จะอยู่รอบๆวงเวียนค่ะ ซึ่งวงเวียนนะคะก็จะเป็นเหมือนหัวใจของโครงการของทุกชีวิตที่จะมาอยู่อาศัยที่นี่นะคะ ซึ่งพื้นที่สวนนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวใจของทุกชีวิตเลยค่ะ เรามีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ พื้นที่สีเขียวของพันไม้ แล้วก็น้ำรอบๆทะเลสาบ รอบๆโครงการนะคะ เป็นขุดคูคลองไว้นะคะ รอบๆวงเวียนค่ะ และขณะนี้เราก็ได้ทำสะพานข้ามนะคะ จากถนนข้ามไปยังวงเวียนค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะคะ ซึ่งขณะนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังแปลงที่ดินนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะคะ สองข้างทางก็จะดูร่มรื่นด้วยพันไม้ต้นไม้นะคะ ซึ่งในอดีตนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เคยเป็นที่จัดงานชุมนุมกล้วยไม้โลกนะคะ ครั้งที่เก้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ อืม พื้นที่แห่งนี้นะคะ ถือว่าได้รับการออกแบบมาอย่างบรรจงมากๆเลยค่ะ บนพื้นที่นะคะกว่า สองพัน ไร่นะคะ ในอดีตนะคะ ถือว่ากว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ที่ดินที่เราประกาศขายรอบๆวงเวียนนี้นะคะ ขณะนี้นะคะก็มีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่แล้วนะคะ แปลงที่เราประกาศขายณวันนี้นะคะ ก็จะมีแปลง เอ หนึ่ง เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวา เอ เจ็ด สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวา เอ แปด สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวานะคะ ตารางวาละ เจ็ดพัน ค่ะ แล้วก็โซน B ก็จะมี บี หนึ่ง ตารางวาละ เจ็ดพัน นะคะ เนื้อที่โซน B เนี่ยจะแปลงละ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวาค่ะ ก็จะมีแปลง บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า แล้วก็ บี เจ็ด นะคะ แปลง บี หนึ่ง ตารางวาละ เจ็ดพัน แปลง บี สอง ตารางวาละ ห้าพันสี่ร้อย บาท แปลง บี สาม ตารางวาละ ห้าพันสามร้อย บาท แปลง บี สี่ ตารางวาละ ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ แปลง บี ห้า ตารางวาละ เจ็ดพัน แปลง บี เจ็ด ตารางวาละ เจ็ดพัน นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะคะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะขณะนี้นะคะถนนเราได้ยกเป็นทางสาธารณะแล้วนะคะ ก็จะมีการพัฒนาในอนาคตนะคะบรรยากาศของแต่ละวันนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ที่นี่นะคะเหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ อันรื่นรมในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ท่านใดอยากได้บ้านพักตากอากาศที่พักอาศัย แนวบ้านสวนเกษตรนะคะ ที่นี่ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะมาใช้ชีวิตยามเกษียณนะคะ หรือว่ามาใช้ชีวิตช่วงวันหยุดพักผ่อนค่ะโปรดสังเกตนะคะ เมื่อเห็นธงหลากสีสันนะคะ นั่นคือแปลงที่ดินของเราค่ะ เห็นไหมคะ ด้านนี้ก็ใช่ค่ะ ด้านขวามือนะคะ จะเปิดขายในอนาคตนี้นะคะ เห็นไหมคะ ธงหลากสีสันนะคะโครงการของเรานะคะ ให้ความชุ่มชื้นของพื้นดิน ความร่มรื่นของแมกไม้ ความฉ่ำเย็นของสายน้ำ และความโปร่งสบายจากสายลมนะคะ ช่วยให้คุณลูกค้า ช่วยให้ทุกๆวันของลูกค้าของผู้อยู่อาศัยนะคะ เป็นวันพักผ่อนสำหรับทุกๆครอบครัวค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้แปลงเล็กๆนี้นะคะ เราจะเปิดขายเร็วๆนี้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ส่วนจุดหมายปลายทางของเราคือวงเวียนขนาดใหญ่ด้านหน้านี้นะคะ ถือว่าเป็นศูนย์กลางของทุกวิถีชีวิตที่แอบอิงธรรมชาติ แล้วก็ สารความรื่นรมในทุกๆวันนะคะ ขณะนี้เราก็ได้นำกล้วยไม้เข้ามาอยู่ในบริเวณวงเวียน ให้ความรู้สึกสดชื่น แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับวงเวียนนี้ด้วยค่ะ จุดเด่นของโครงการของเรานะคะ ก็จะโอบล้อมไปด้วยทิวทัศน์ของต้นไม้ สายน้ำนะคะ ให้คุณได้ผสมผสานชีวิตคนเมืองและการพักผ่อนในทุกๆวันอันสมดุลนะคะ เห็นไหมคะเสน่ห์ของที่นี่อีกจุดหนึ่งนี่ค่ะ เห็นทุ่งหญ้าในวงเวียนไหมคะ แล้วก็สะพานจุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาวนรอบๆวงเวียนนะคะ ถ้าท่านซื้อที่ดินที่นี่นะคะ ที่บ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกนะคะ จะออกแบบบ้านเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ หรือหลังเล็กๆแบบ ที่ท่านชื่นชอบ สามารถออกแบบได้เลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ค่อนข้างเงียบสงบเลยค่ะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ ถนนหน้าแปลงนี่กว้างมากเลยนะคะ กว้าง สิบสองถึงยี่สิบ เมตรเลยค่ะ เบื้องหน้าของท่านนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างหน้านี้นะคะ แปลง บี หก ที่ลูกค้าได้ซื้อจากเราไปแล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่แล้วค่ะ โซนนี้นะคะ แปลงที่ว่างนะคะ คือแปลง บี เจ็ด ค่ะ แปลง บี เจ็ด แปลงที่มีต้นไม้อยู่ข้างหน้านี้เลยค่ะ ต้นใหญ่ๆนี้นะคะ คือแปลง บี เจ็ด ค่ะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวา ราคาตารางวาละ เจ็ดพัน ค่ะ สำหรับแปลงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือแปลง บี เจ็ด ค่ะ หันหน้าเข้าวงเวียนนะคะ โซนนี้แปลงที่ว่างก็จะมี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี เจ็ด ค่ะ บี หนึ่ง บี ห้า บี เจ็ด ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ บี สี่ ตารางวาละ ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ บี สาม ห้าพันสามร้อย บาท บี สี่ ห้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ นี้ทางเข้าวงเวียนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาวนดูโซน A ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือโซน A จะเหลือแปลง จะมีแปลงที่ว่างคือ เอ หนึ่ง นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวา ราคาตารางวาละ เจ็ดพัน ค่ะ ส่วนแปลงนี้ขายไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแปลง เอ เจ็ด นะคะ แล้วก็ เอ แปด ค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะ รอบๆวงเวียน เราก็ได้ปลูกต้นตาลโตนดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่แปลงที่ว่าง แปลง เอ เจ็ด ค่ะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวา ราคาตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ นี่แปลง เอ แปด ค่ะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวา ราคาตารางวาละ เจ็ดพัน บาทเช่นกันค่ะ นี่คือพื้นที่รอบๆวงเวียนนะคะ เรามีทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่นะคะ ให้คุณลูกค้าได้จับจองเป็นเจ้าของนะคะ แปลงเล็กเราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะ โปรดติดตามค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาหาตุ๊กนะคะ ระบุว่าสนใจที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกค่ะ สนใจเนื้อที่เท่าไหร่แปลงไหน แจ้งตุ๊กได้เลยค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ขณะนี้ก็มีฝนโปรยปลายมาเล็กน้อยนะคะ ให้ความชุ่มฉ่ำกับต้นไม้นะคะ ทำให้รู้สึกสดชื่นค่ะ เนี่ยค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ จะเป็นจุดเช็คอินของลูกค้าที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกนะคะ ติดต่อหาตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ